ทุกบวง
นู่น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  ลากบ่วงเข้าไปข้างในเลยครับนู่นนู่น เอา
เยอะ
เอาถึงแงบไปเนี่ย
โอ้มันคาดเป็นระเบิดนั้น
เอาเอาเอา เอายังอยู่ไหมยังอยู่ไหมเงียบไปแล้วครับนี่นี่ อยู่อยู่ใต้พุ่มนี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหหนูใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่เลยครับไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่
ครับ
เอาโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับบวงครับ
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
มันดินไปนะนี่นะ มันผ่านบวงนี่ ผ่านบวงนี่หรือบวงนะ
โอ้ใหญ่อีกแล้วใหญ่ สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่ามาใส่เราใส่ทิ้งไว้นะครับไม่ยังไม่ได้กู้ไปนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่ารอบที่แล้วก็ได้ไปแปดแต้มนะครับเป็นหนูพุกใหญ่ห้าหนู เล็กสามตัวนะครับ นี่ครับมาประเดิม หลังแรกก็มี มีดีดนะครับมีบ่วงมีดีดแล้วแต่ไม่โดนนะครับ
สองหลัง
ดีดไปสองหลังนะครับติดตามต่อครับ เป็นยังไง
นี่กระดิ
ฮะ
นี่กระดินะ
เดี๋ยว เอาหลังนี้ก็ดีดนะครับเดี๋ยวไม่โดนอีกละ โอ้โห
เดี๋ยวข้ามไป
ตอนนี้ก็ เก็บมาได้ หลายหลังแล้วนะครับส่วนมากจะดีดซะเยอะครับแต่ไม่โดนครับไม่รู้ว่าเป็นหนูเล็กหรืออะไร แต่ติดตามต่อไปครับเหลือเหลืออีกเยอะเลยครับที่ใส่ไปเมื่อวาน คืนที่สองก็จะเงียบๆหน่อย เดี๋ยว มันมีปฏิกิริยานะครับ
มันตีกัน นั่นเห็นแล้ววะ
หลังนั้นดีดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโดนไหม มีดีดอีกนี่หนึ่งหลัง เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมาดูกัน
เนาะ หนูทองขาว
ฮะ
หนูทองขาว
เอาโดนโดนอยู่ครับแต่มันไม่ใช่หนูใหญ่ นี่แหละผมว่าตัวนี้แหละที่มันมันโดนแล้วมันแบบทำให้บ่วงดีด
หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มมาแล้ว
ประมาณ
ติดตามต่อครับ
เอานะ ข้างนั้นคือลูกที่ผม
เอาหลังนี้ยาง ม้วนขึ้นไปข้างบนนะครับ อีกหนึ่งหลัง
เอาหมูของขาวครับ
โดนอีก โดนอีกหนึ่งแต้มครับผม แต้มที่สองของเช้านี้แล้วครับ โอ้
อันนี้ก็ย่างเบียดนะ
มันจะกลับไหนโดน ฟังอันพื้นฐานของนั้นนะใจกลับฝั่งนี้นะในโดนเลยนะ ดิดดิดดิดแต่ไล่ๆนะ
ขอกดลงกันนะครับ
ตายแล้วปะ อ้าวยัง ยังไม่ตายด้วยนี่
ถูก ลำตัว
เข้าลำตัวนะครับ นะครับเดี๋ยวเก็บหนูก่อนครับติดตามต่อนี่นี่สองแต้มนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานกับเหล็กกันต่อนะครับว่า จะมีผลงานสักกี่ตัว แล้วก็มีเอาบ่วงมาใส่ทางนี้เพิ่มนะครับเมื่อวาน เพราะว่า เหมือนจะมีตัวเดินเพ่นพ่านค่อนข้างเยอะเลยเอามาลองใส่ดู หลังแรกก็ ไม่โดนครับ หลังนี้ก็ไม่โดนครับ เอาเอา
เอาเอา
เอาเอาโดนครับ
เอา เอา
เอาโดนครับโดนครับลากบ่วงมาจากไหนไม่รู้ครับแต่มาติดอยู่นี่ครับนี่
เอา ใช่ไหมเนาะ
นี่บ่วงอยู่นี่นี่โดนอยู่นี่แล้วหนึ่งแต้มฝั่งนี้มาแล้วครับ
ไม่ใช่
อืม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  โอ้โห นี่นี่กำลังคึกอยู่เลยครับ
ไม่ไปเบิ่ง นั้นนี่
โดนแล้ว โอ้ตัวเฮีย โอ้ยจุกเป็นวงไว้เนี่ยทึกแต่เต็มเวียนหัวหึ ทึกมันเวียนนั่นนู่นเนี่ยนู่เออดกเนี่ยนู่
อืม ครับผม
เอ้ารถไปคนรุ่นนี้ โอ้ยเนาะ
ทีมรถ
บ่วงก็ขาดครับ ดีนะยังอยู่ให้มาขาดอยู่กับ ที่เรามาเจอกันนี่ โอเคก็จะให้จะโชว์ผลงานซะหน่อย
อ๋อ ตามต่อครับ
นี่นะครับนี่นี่นี่ ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ ติดตามต่อครับ มีเสียงแควกๆอยู่ข้างป่าครับไปลุ้นกันไปลุ้นกัน มีเสียงมีเสียง มีเสียงขยับครับ มาดูครับมาดูครับ
บวง
นู่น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  ลากบ่วงเข้าไปข้างในเลยครับนู่นนู่น เอา
เยอะ
เอาถึงแงไปเนี่ย
โอ้มันคาดแต่ละบ่อนนั้น
เอาเอาเอา เอายังอยู่ไหมยังอยู่ไหมเงียบไปแล้วครับนี่นี่ อยู่อยู่ใต้พุ่มนี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหหนูใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่เลยครับไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่เลยโอ้โห
บ่วงคาด
นี่
เออบ่วงคาดต่อ
กลับกลับใส่ไว้นี่ไม่โดนเข้าไปโดนบ่วง โอ้โห โอ้โหหางหางมาเริ่มเลยครับ โอ้ จับหางจับหาง ยัน โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ ดูนะครับโอ้โห
อย่างใหญ่ครับ
โอ้โหอย่างใหญ่เลยตัวนี้ดูโอ้โหโคตรใหญ่โคตรอ้วนนะครับ
อ้วน
โอ้โห
เอาไปออกมาหรอก อ้วนอุ้ยเลยครับ
ไปครับไปครับ โหลากลากเข้าไปดีนะไม่ขาดนะครับตัวนี้โอ้โหอย่างใหญ่เลย ดีนะมันอยู่ให้ โอ้ไซส์นี้ ปกตินี่ขาดเลยครับดูลวดแต่เส้นเล็กๆเองครับ เทียบกับลวดโอ้โหหนู เอาครับนี่นี่ดูดูหางนี่
อ้วนได้ไป
นิ้วก้อยอะครับ นี่นี่นี่หางนิ้วก้อยอะโอ้โห ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับโอ้โหตัวใหญ่จัด นี่นะครับ
อ๋อหนึ่งเทียม
ได้แล้ว
ตามจุดเป็นชนิด
โอ้โห โคตรอ้วนนะครับตัวยังใหญ่ เราเราจะมาเอานกกันครับ
ได้ หัว หัว ไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าวไม่ทันแล้ว
ครับ
เอาโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับบวงครับ
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
มันดิ้นไปนะนี่นะ มันผ่านบ่วงนี่ ผ่านบ่วงนี่หรือบ่วงนั้น
โอ้ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วครับดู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  ดูดูใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วโอ้โห
ดูไปไหน
นี่
โอ้
นี่โหวันนี้
เด็กเด็กขอจับอันนี้เหรอ
วันนี้อีพ่ออีแม่มันอีกแล้วครับโอ้โหดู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 
เนาะ
โอ้โห โคตรใหญ่อะครับ สองตัวใหญ่ๆอีกแล้วโอ้โห อย่าลู่หมายนี้สองวันมันหมานเลยครับมันหมานเลย สองวันมันหมานเลยนี่
ใช้อย่างใหญ่ครับ โอ้
นี่โอ้โหตัวนี้ปลดง่าย
อย่าปล่อย <laughs> อย่าปล่อยตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวนี้ปลดง่าย โอเคครับ
ผ่านบ่วงนี่
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บนู่นนู่นอันนั้นโดนครับ
นี่
โดนโดนโดนอ่ะโอ้มันมันเลยครับเช้านี้มันมันแล้ว นี่เอาใส่ไปเรียบร้อยครับติดตามต่อครับโอ้โห
วางนี่ก่อน
ผลงานบ่วงวันนี้หมานหมานเลยครับ
เดี๋ยววางหน่อยเดียว
นี่กลับกลับโดนนี่หนึ่งหลังครับผม
รถเอาแล้ว ของขาวครับ
โดนกลับนี่หนึ่งหลังนะครับโอ้ยหมานหมานแล้วโอเค น่าโอเค เอาขาไว้นะ นะมีโดนอีกแล้วครับนี่ มีโดนเพิ่มเติมมาอีกแล้วหนึ่งแต้มนี่
ตามต่อครับ
ตามต่อครับหมันๆแล้วครับเช้านี้ นี่หลายแต้มแล้วครับ
นี่มันมีนั่นผ่าน เนาะโน่นใหญ่ตัวนี้มาตายครับ ขึ้นขึ้นแล้ว
โอ้บรรยากาศแดดเพิ่งออกครับนี่ นี่ แดดเพิ่งออกมาครับติดตามต่อครับผม
วันนี้หมาม่านอยู่ที่ป่ะ นั่นบ้านอยู่พุ่นนะ โดนดีแล้วครับ โดนอีกหนึ่งแต้มครับ
นี่ครับโอ้โห
โดนกลับครับ
ใส่เล็กใส่เล็กหน่อยเอาหมด
ไปเลยครับ
เก็บหมดเราเก็บหมดเราได้เขาแล้ว
ดูหลังนี้ต่อนะครับ
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่โดนครับ หลังสุดท้ายไม่โดนครับ ครับกับดักเหล็กครับ ด้านหน้า
เยี่ยมเลย
โดนครับ
โดนด้วยนะครับ
โดน
นี่แต้มที่เก้าของวันนี้นะครับนี่
หน้า แต้มที่เก้าครับ
แต้ม แต้มที่เก้าของวันนี้ครับ ไปครับไปสรุปผลงานกัน อันนี้น่าจะน่าจะ
สรุปผลงานครับ
นี่นะครับอยู่อยู่ในถุงนี่สองนะครับตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้หนูพุก
สอง
นี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสองไซส์ใหญ่ๆที่เห็นในคลิปเมื่อต้นคลิปอะครับนี่ครับนี่เลยอยู่ในถุงนี่เลย
เปิดดิ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดูก็ได้ครับ <laughs> ตอนนี้ยังเป็นเป็นทั้งหมดอยู่เลยนะครับโดนบ่วงนี่ นี่ครับโอ้โหใหญ่ๆเลยครับ
ตัวผู้ทั้งนั้นครับ
ไซโล อ้วนๆเลยครับ
ไซโลครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ฝาก
ทีเลย
ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศก็สวยนะครับ